สวัสดีครับนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีตาร์นะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของจังหวะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆโดยเฉพาะมือกีตาร์ที่เพิ่งฝึกเล่นหรือว่าเล่นยังไม่นานเท่าไหร่เนี่ยผมเห็นหลายคนมักจะมองข้ามกันไปนะฮะไม่ค่อยมีความสนใจใส่ใจที่จะฝึกกันสักเท่าไหร่ อาจจะไม่รู้วิธีฝึกหรือเปล่านะครับใครรู้ก็ถือว่าดีนะฮะก็เริ่มต้นฝึกได้แต่ถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะพาฝึกในวันนี้ เพราะว่าในตอนแรกเรามักจะพูดถึงเรื่องของเทคนิคการเล่นใช่ไหมในส่วนของมือซ้ายจับคอร์ดอย่างไรไม่ให้บอดจับคอร์ดทาบนิ้วอย่างไรให้มันเรียกว่า จับได้ไม่เมื่อยมือหรือว่าจับได้เสียงออกมาชัดเจนอะไรก็ว่ากันไปในส่วนของมือขวาตีคอร์ดอย่างไรเข้าสายอย่างไรเราก็จะวนเวียนอยู่แต่ 2-3 เรื่องพวกนี้นะฮะ เรื่องของจังหวะก็เลยถูกมองผ่านไปแล้วบางคนอาจจะมีความคิดว่าเอ๊ะเราก็เล่นคนเดียวนี่มันจำเป็นที่จะต้องฝึกให้ความสำคัญกับจังหวะทำไมล่ะเราก็เล่นเอาตามความสุขของเรานะฮะอยากจะเล่นช้าก็ตาม feel ตามอารมณ์ไปอันนี้อยากจะบอกว่าเป็นความคิดที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นักนะฮะ จริงอยู่นะครับว่าต่อให้เล่นคนเดียวก็ตามแต่อนาคตผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาแจมกับเราไม่ว่าจะเป็นในฐานะไหนก็ตาม อาจจะมีคนที่อยากให้เราตีคอร์ดให้แล้วเขาก็จะโซโล่สวมเข้ามา หรือเราอาจจะมีนักร้องมาแจมอย่างนี้นั่นก็คือถือว่าเป็นการ ร่วมเล่นกับคนอื่นคราวนี้แหละเรื่องของความแม่นยำในจังหวะมันจะถูกนำมาใช้ หรือแม้กระทั่งคุณเล่นคนเดียวก็ตามนะฮะอย่าคิดว่าเล่นแบบไหนก็ได้จะช้าจะเร็วกันแล้วแต่อารมณ์ฉันเนี่ยเพราะเพลงของฉันเนี่ยคุณมายุ่งอะไรคือถ้าไปแบบนั้นมันจะทำให้ขาดเสน่ห์ไปเยอะเลยนะฮะจากที่ทักษะดีแล้วแต่อาจจะมาเสียเรื่องของจังหวะอย่างเช่นผมอาจจะลองเล่นเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็คือเล่นแบบไม่เข้าจังหวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นเข้าจังหวะซะก่อนสักประมาณสัก 2-3 รอบก่อน ผมจะเล่นด้วยคอร์ด A นะฮะ อันนี้คือเข้านะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบไม่เข้าจังหวะดูบ้าง เห็นไหมฮะมันก็จะมีรูปแบบที่คล้ายๆกันแต่มันก็จะเหมือนว่าขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้มันทำให้ขาดเสน่ห์ไปแบบว่าอย่างน่าเสียดายทั้งที่ทักษะเราก็พอเล่นได้แต่ทำไมเรื่องของจังหวะทำไมมันถึงขาดขาดเกินเกินนะฮะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของวิธีการฝึกกันหน่อยเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัวช่วยนั่นก็คือเมโทรนอมนะฮะหรือว่าเครื่องเคาะจังหวะนั่นเอง ถ้าใครที่ซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะถือว่าตรงนั้นก็ใช้ได้แต่ถ้าใครยังไม่ซื้อก็ไม่ต้องไปเสียตังค์นะฮะผมมี แอปนะฮะ โหลดแอปมาเลยนะครับจากใน Android เนี่ยผมโหลดมาก็โหลดฟรีจริงๆมันก็มีความคล้ายคลึงกันนั่นแหละต่อให้โหลดมาจากแอปไหนก็ตามแต่เป็นเน้นเอาดาวเยอะๆหน่อยนะฮะที่คนก็รีวิวเยอะๆหน่อยอันนั้นก็น่าจะดีให้สันนิษฐานไปแบบนั้นซะก่อนประมาณสัก 4.8 4.5 4.8 อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับมามันก็จะใช้งานคล้ายกันอย่างตัวที่ผมโหลดมามันก็จะมีเครื่องตั้งสายหรือ tuner ด้วย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกันหมดแหละนะ เวลาจะตั้งก็จะได้แบบว่าเช็คเสียงเช็คอะไรได้ง่ายขึ้นเสียงเมโทรนอมมันก็จะคล้ายๆกันนะครับมันก็จะติ๊กตอกตอกตอกก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นไหมติ๊กตอกตอกตอก เห็นไหม แต่ผมได้ยินหลายๆคนบ่นมาโดยเฉพาะเพื่อนๆน้องๆมือใหม่เนี่ยว่าฝึกกับเมโทรนอมเนี่ยมันน่าเบื่อมันน่ารำคาญ ใช่ฮะมันน่ารำคาญจริงๆ <laughs> น่ารำคาญอยู่แต่มันจะให้ประโยชน์กับเราเยอะนะครับคือผมอยากให้ทำสิ่งหนึ่งนะเวลาเปิดเมโทรนอมเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นที่เพลงช้าเอาสักความเร็วประมาณสัก 70-75 ประมาณนี้ที่ผมตั้งอยู่ประมาณ 75 นะครับถ้าคุณจะตีคอร์ดก็ ตอนแรกอาจจะงงนะฮะให้ดีดลงไปอย่างเดียวเสียก่อนนะฮะ 1 2 3 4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 ก็ใช้วิธีแบบนี้ไปซะก่อน ในตอนแรก นะฮะดีดลงไปอย่างเดียวหลังจากนั้นเมื่อเราคิดว่าเราคล่องเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็ลองไป ดีดให้มันเป็นจังหวะที่มีการดีดขึ้นดีดลงสลับกันไปแต่เอาเมโทรนอมออกไปก่อนอย่าเพิ่งไปฝึกกับเมโทรนอมอย่างเช่นอาจจะมีสูตรแบบนี้ว่าลงลงขึ้นขึ้นลงลง เราก็ไปฝึกอย่างนี้ซะก่อนพอเรามั่นใจว่าเรารู้สูตรมันนะมือขวานี่เราแบบว่าขยับขึ้นลงขึ้นลงได้คล่องตัวเสร็จปุ๊บก็ลองมาเปิดเมโทรนอมดู ประมาณเนี้ย คือถ้าคล่องแล้วก็เอาเป็นคอร์ดอื่นไป ที่จริงผมก็อยากให้เริ่มต้นจากคอร์ดเดียวเสียก่อนนะฮะมันอาจจะดูน่าเบื่อแต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนทำได้ ไม่ถึงเดือนหรอกแล้วทุกคนมี step การเล่นที่มันดีเนี่ยทุกคนก็จะสนุกไปกับมันนะฮะเราสามารถที่จะเปิดเมโทรนอมขณะที่เราเล่นเพลงได้นะครับถ้าเกิดว่า step เราโอเคเราดีดคอร์ดเดียวได้แล้วเนี่ยเราก็เพิ่มเป็น2คอร์ดเพิ่มเป็น3คอร์ดเป็น4คอร์ดอาจจะเป็นทางคอร์ดคุณอาจจะใช้ C ก็ได้ จากนั้นก็เป็น A minor จากนั้นไปก็เป็น D minor แล้วก็มา G เมื่อคล่อง step นี้ปุ๊บแล้วก็ลองหาสักเพลงหนึ่งที่เราคิดว่าเราเล่นได้ด้วยไอ้คอร์ดเหล่านี้แหละเพลงไหนก็ได้เนี่ยมานะฮะแล้วก็ ลองเล่น ให้มันเปิดเมโทรนอมให้มันเข้ากันไปประมาณนั้น แล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าไม่ว่าจะฝึกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาฝึกแค่ basic พื้นฐานพอจับคอร์ดแล้วดีดกับเมโทรนอมได้คล่องเสร็จปุ๊บพอไม่ใช่นะฮะการเกาสายก็เช่นกันนะครับเมโทรนอมก็ถือว่าสำคัญ ซึ่งมันจะยากกว่าการตีคอร์ดเยอะ นะฮะมันจะยากมาก เพราะว่า ด้วยความที่เราเล่นเป็นโน้ตเนี่ยโอกาสที่มันจะทำให้เราหลุดจังหวะเนี่ยหมายถึงว่าระยะห่างของโน้ตมันไม่พอดีกันทุกตัวเนี่ยมันมีเยอะนะฮะแต่ความจริงถ้าเกิดว่าเล่นไปเก่งขึ้นไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย จะให้มันห่าง ให้มันไม่เท่ากันเนี่ยได้ทำได้อยู่นะครับแต่ถ้าตอนเป็นมือใหม่เนี่ยผมเชื่อว่า ทุกคนน่าจะยังไม่รู้วิธีว่า มันตัวไหนควรจะสั้นตัวไหนควรจะยาวนะครับในบรรดา8ตัวเนี่ยก็คือ1ห้องเราอาจจะเกา8โน้ตเนี่ย แต่ถ้าคนที่เล่นไปในระดับหนึ่งแล้วมันจะกะจังหวะถูกนะฮะ แต่ถ้าเล่นตอนแรกเนี่ยก็คือต้องเอาจังหวะที่มันเท่ากันนะฮะความห่างของตัวโน้ตเนี่ยก็คือ มันก็ต้องเท่ากันตลอดทุกตัว ประมาณนี้ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีเมโทรนอมมา คอยเป็นจังหวะให้1 2 3เห็นไหมฮะแต่พอคล่องเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็น step ที่ อาจจะยากขึ้นไปนะครับแต่ผมจะไม่ได้สอนในวันนี้นะผมเข้าใจว่าต้องไปทีละขั้นก็คือ ค่าความห่างของตัวโน้ตเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเท่ากันเสมอไปอย่างเช่นประมาณนี้ผมอาจจะเล่นไปประมาณนี้แล้วก็หยุด แล้วก็ หยุด เห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่ลูกเล่นซึ่งประสบการณ์จะสอนเราเองนะครับในเรื่องพวกนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะใช้เมโทรนอมเนี่ยในการฝึกทุกสิ่งอย่างผมยืนยันนะไม่ว่าจะเป็นตีคอร์ดไม่ว่าจะเป็นเกาสายไม่ว่าจะเป็นโซโล่ แล้วที่สำคัญก็คืออย่าทิ้งมันเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นได้คล่องจังหวะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องใช้มันในการฝึกอย่างเช่นการ warm up นิ้วง่ายๆบางคนอาจจะเลือกที่จะ warm up นิ้วด้วยสเกลใช่ไหมล่ะอาจจะเป็น chromatic scale หรือจะเป็น C major scale ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าเอาเมโทรนอมเนี่ย มาควบคู่กับการฝึกแล้วที่สำคัญก็พยายามที่จะเคาะเท้าตามเสียงเมโทรนอมด้วยนะฮะอย่างติ๊กตอกตอกตอกแล้วก็เคาะเท้าก็ ลงไปพร้อมมันเลยนะติ๊กก็ลงเคาะตอกก็เคาะลงไปตอกตอกติ๊กตอกตอกตอกนั่นหนึ่งห้องเต็มก็4ครั้งนะฮะคือเราอาจจะหนวกหูกับเสียงของมันในตอนแรกเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่า เราฝึกได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่ามันสมองมันเริ่มชินแล้วนะกับจังหวะที่แม่นยำเนี่ยเราอาจจะเบาเสียงเมโทรนอมลงสักหน่อยหนึ่งก็ได้เพื่อลดความรำคาญผมเองก็ใช้วิธีนั้น คือถ้าเปิดมาเต็มเต็มเนี่ยมันอาจจะแบบว่าโอ้โหแบบ บางทีมันก็ปวดหัวเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้นะ นะครับนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากนักกีตาร์มือใหม่ ก็อยากให้ทุกคนแม่นยำในเรื่องของจังหวะพอๆกับความแม่นยำในทักษะและเทคนิคของมือขวาและมือซ้ายนั่นแหละเราจะได้เล่นกับคนไหนก็ได้นะครับเล่นกับเครื่องดนตรีชิ้นไหนก็ได้เหมือนคุยภาษาเดียวกันนะมันจะได้แจมกันออกมาได้ลงตัวแล้วก็การเล่นของเรามันก็จะดูน่าสนใจขึ้นซึ่งตรงกันข้ามถ้าเราเล่นไม่เข้าจังหวะเนี่ยต่อให้เราเล่นด้วยเทคนิคที่หวือหวาอลังการขนาดไหนก็แล้วแต่มันก็จะลดคุณค่าในการเล่นของเราลงไปเยอะมากถ้าเกิดว่าเล่นคร่อมจังหวะเล่นช้าบ้างเร็วบ้างนะครับทุกคน